สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ มาโค้งสุดท้ายนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเนาะพี่น้องก็จะเป็นแปดสี่นะคะแต่ที่แน่ๆยังไม่ไม้เห็นนะคะมีแปดสี่ มีเก้าหนึ่งนะคะ สี่ห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ เพราะให้เลขน้อยนะคะโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดก็ง่ายเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ